สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่อง Maenu channel ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะนี่ อยากให้ทุกคนดูทุกคน แม่หนูมากับเมนูไข่ร้างรังทุกคน เอาจริงๆ แม่หนูอยากบอกทุกคนนะคะว่าแม่หนูไม่เคยกินมาก่อน กินครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตนะคะทุกคนนะ วันนี้แม่หนูจะมา challenge ตัวเองทุกคนว่าแม่หนูจะกินได้มากน้อยแค่ไหนทุกคนเนาะ แล้วก็กล้ากินไหมทุกคนเนาะ กะเอาจริงๆ ถามว่ากล้ากินไหม ก็คงต้องกล้าเลยแหละนะทุกคนนะ เพราะว่ามาถึงตรงนี้แล้ว แต่ว่ากินมากน้อยแค่ไหน อันนี้เราต้องมาลุ้นกันทุกคนเนาะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่า ไข่ร้างรัง ไข่ตัว ไข่เวียดนาม ไข่อ่างอังอะไร ฮ้างฮังอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะทุกคน แม่หนูออกเสียงไม่ถูกนะ มันเป็นภาษาของ ไม่แน่ใจว่าภาคเหนือว่าภาคอีสานนะทุกคนนะ ไอ้เมนูนี้ภาคใต้ทุกคน แม่หนูกะไม่แน่ใจว่าเขาออกเสียงสำเนียงกันยังไงนะทุกคนเนาะ กะให้กับผ่านไปก่อน ก็อยากบอกทุกคนนะคะ จริงๆ ถ้าภาคใต้นะทุกคน อันนี้คือแม่หนูจะเรียกว่าไข่ร่วนทุกคน ไข่ร่วนก็คือว่า ไข่แต่แบบแม่ไก่มันเอาไปฟักทุกคน แต่มันฟักได้ไม่สำเร็จนะ มันก็กลายเป็นไข่ร่วน จะไม่มีใครกินเลย แต่นี่แม่หนูไปดูในช่องยูทูบมาทุกคนเนาะ มีแต่คนบอกว่าอร่อย แม่หนูก็เลยอยากเอาวะ ทดลองดูเนาะทุกคนนะ กะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะอร่อยจริงไหมนะทุกคนนะ ครั้งแรกในชีวิตนะทุกคน เดี๋ยวมาให้กำลังใจแม่หนูด้วย ถ้ากินได้กินหรอยจริง แม่หนูจะกินให้เกลี้ยงเลยทุกคนเนาะ กะเอาเป็นว่า มากินกันเลย เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ นี่ ลูกแรกทุกคน นี่ นี่ ฟองแรกก็จะประมาณนี้ทุกคน <laughs> แม่หนูแอบลุ้นตัวเอง กลิ่นมันก็จะมีแบบว่าไม่คาวเยอะทุกคน นี่ออกมาแล้วทุกคน มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย ชิมดูสิ ทุกคน มันค่อนข้างจะมีขนเหรอทุกคน นี่อยากให้ทุกคนดูเนาะ นี่ เดี๋ยว นี่ ทุกคนดู เดี๋ยวให้ดูยังไงดีอะ แย่แหละพรือดีอะ ทุกคนดู เอ๊ะ ละไม ละไมมันเป็น นี่ นี่คือส่วนหัวเนาะ นี่คือส่วนหัว นี่เห็นไหม นี่ลูกตามันทุกคน ลูกตาเริ่มมีขนแล้วเนาะ นี่ขนมันเริ่มขึ้นมาแล้วทุกคน นี่ นี่ขน ขน นี่ทุกคน นี่ เห็นหรือยัง แต่ในเมื่อเราเลือกเมนูนี้มาแล้วนะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวแม่หนูจะกินในสิ่งที่ นี่ กินสิ่งที่แม่หนูกินได้นะทุกคนเนาะ เนี่ย นี่ ตรงนี้มันกินหรอยทุกคน ตรงนี้มันกินหรอย เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนไข่แดงอะ นี่ แต่นี่ ให้ทุกคนดูนี่ ดูตัวมันทุกคน นี่ นี่หัวมัน เป็นตัวหัวไก่เลยทุกคน แต่แม่หนูขออนุญาตยอมแพ้นะทุกคนนะ ตรงนี้นะ แม่หนูกัดไปคำแรกแล้ว เมื่อกี้ไปโดนแล้ว นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะเลือกที่เป็นขนออกเนาะทุกคนเนาะ นี่ กิน มันก็ได้นะทุกคนนะ เพราะว่าเราเอาไอ้ที่เป็นขน ที่เป็นส่วนหัว ส่วนพอเคี้ยวไปแล้วก็เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันไปเจอขน ขนมันจะยุ่ยๆ เนาะ เลือกก่อน เลือกก่อน ตรงไหนมีขนไม่กิน แต่ตรงนี้จะเป็นส่วนไข่แดงมันล้วนๆ เลยทุกคน แม่หนูกินได้เลยด้วยไข่แดงเนาะ นี่ค่ะทุกคน คอนเฟิร์มว่าครั้งแรกในชีวิต ต้องขออภัยทุกคนแต่ว่าชอบกินเมนูนี้นะคะทุกคน แต่คืออันนี้เมนูคือเป็นความส่วนตัวนะทุกคนนะ แต่ว่าขออภัยกับคนส่วนมากด้วย แค่อยากลองทุกคน แต่ว่าลองแล้วก็ต้องกินให้สำเร็จทุกคน แต่อันนี้เป็นว่าจริง ไม่เหม็นไม่คาว เดี๋ยวเราจะมาลูกต่อไป กินอันต่อไป อันนี้ไม่มีตัวตีทุกคน โอเค เดี๋ยวดูสิ <laughs> มีขนเล็กน้อย มีขนเล็กน้อย เนี่ย <laughs> มันจะมีขนทุกคน มันจะมีขนยุ่ยๆ เล็กน้อย เดี๋ยวลองดู ลองดู ลองดู เดี๋ยวแม่หนูจะกินแบบว่าติดขนมันไปด้วยทุกคน ลองดูเนาะ ก็ได้ใจ มันก็โอเคทุกคนเนาะ เพราะว่าพอเรากินไปสักพัก มันเกิดการเคยชินทุกคนเนาะ ลูกนี้ไม่มีอะไรอยู่ในข้างใน แบบนี้อร่อยดีทุกคน มันดูไม่น่ากลัวเนาะ โอเคทุกคน ลูกนี้ผ่านเต็ม 10 ให้ 9 เลย เพราะมันไม่มีตัว มันก็ง่ายทุกคน เดี๋ยวดู เพราะว่าเดี๋ยวกินแบบไม่ต้องฉีกทุกคน เราจะได้ไม่เห็นอะไรข้างในเนาะ เดี๋ยวแม่หนูจะกินทั้งหน่วยเลยอะ มา นี่ ดู จะกินทั้งหน่วยเลย หนึ่ง สอง สาม แนะนำทุกคนค่ะ นี่ กินกับใบผักชี มันช่วยดับคาวได้ทุกคน เลือก เลือก เนี่ย เอาอีกฟองนะทุกคนเนาะ กินแบบว่าไม่ฉีกดูข้างใน หนึ่ง สอง สาม อยากบอกทุกคนว่า โอเค มันดีขึ้น เราไม่ฉีกดูข้างในมันไม่น่ากลัวทุกคนเนาะ นี่ ถ้าฉีกดู ภาพมันจะออกมาเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นส่วนหัวไก่ หัวเป็ด นี่ ส่วนหัวมันจริงๆ ทุกคน โอเคค่ะทุกคน วันนี้แม่หนูขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนทุกคนเนาะ ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะทุกคนนะ เดี๋ยวแม่หนูจะไปฝึกซ้อมมาใหม่ โอกาสหน้า ถ้ามีโอกาสแม่หนูจะมาถ่ายกินแบบชิลๆ นะทุกคนนะ หวังว่าจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวเหมือนครั้งนี้นะทุกคนนะ ครั้งนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นเล็กน้อยทุกคนเนาะ มันเป็นของแปลกสำหรับแม่หนูนะ ก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ฝากกดlike กด share กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่หนูด้วยนะคะ ก็แม่หนูขอโทษทุกคนนะคะ ทุกคน ถ้าสมมติว่าเป็นประเภทอาหารที่ว่าทุกคนชอบนะคะ แล้วก็แม่หนูมีความรู้สึกแบบนี้นะทุกคนนะ แต่นี่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคนเนาะ ขออภัยทุกคนจริงๆ ค่ะ ขออภัยค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Maenu channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่หนูเองก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย